ผู้ตัดสินบอกได้เปรียบซ้ายดัสกรไหวเปล่ามาได้ครับดัสกรแต่งเข้าขวายังครับยังไม่โยกดึงเข้าซ้ายทีหนึ่งแล้วยิงยัดเลยครับเสาแรกโอ้โห
โด่งออกไปครับดัสกรแล้ว ดูเหมือนจะไม่โดนมือของลูคัสด้วย
เล่นสั้นก่อนครับ เข้าซ้ายลงกรหยอดมา โมงไม่ถึงแล้วนะครับทางด้านของวีรวุฒิ
ที่ ใกล้เคียงอีกครั้งนะครับ เปิดจากซ้ายวางมาขึ้นแทรกระหว่างผู้เล่นเมืองทอง2คนครับ รายุทธชัยคำดีแต่ว่าสะบัดมากไปหน่อย
เปิดฉลับนิดนึงแล้วโอ้โหทุบเอาไว้โดนซ้ำโอ้โห แต่ปิยพลข้ามคานครับ
จ่อเลยนะครับโอ้โหนี่ ไม่ได้เตะมุมด้วยนะครับยิงข้ามคานไปเองเฉยเลยครับปิยพล ดูครับดัสกรปั่นเข้าไปลูคัสแดเนียลชกไม่ดีเลยครับบอลตกอยู่หน้าประตูโอ้โหแต่ไต่ขึ้นมาที่แข้งครับจังหวะปิยพล ยิงสวนนะครับ โอ้โห
ยังไม่จบครับ ไม่ได้ไงผมขอดูก่อน
อยากจะดูบอลอยู่
ไปตามที่ทีมดูตรงนี้ก่อนนะครับเปิดเข้ามาครับสัจราชแต่โมงแล้วไม่เข้ากรอบครับ
โอ้สรายุทธอีกแล้วครับที่มงหลุดเสาออกไปครับ
ดูครับ
ปั๊มกันแล้วเอาชนะวีรวุฒิมาได้นะครับคิงนองจินเองก็ไม่อยู่ในตำแหน่งครับแต่เปิดไปแล้วมงยากเหมือนกันนะครับพยายาม
ขอค่าให้ซ้าย เปิดยัดมาเลยแม่เหมือนจะยิงซะมากกว่าครับ มีทางด้านธีรศิลป์รออยู่ธีรศิลป์ ไกลก็ขอยิงเลยครับแต่คราวนี้ก็หลุดออกไปไกลเหมือนกัน
ลอง
น่าต้องเลือกย้อนหลังมาหน่อยครับมีพื้นที่แล้ว อลงกรยิงซ้ายแล้วโอ้โห
วิถีบอลนี่พุ่งมาแบบได้ลุ้นเลยครับ แต่ว่าก็ หลุดเสาออกไปนะครับ <laughs> ดูครับเติมมาจับแล้วก็เล็งก้มหน้ากดทันทีนะครับ บอลเฉียดตะข่ายด้านข้างไปอย่างหวุดหวิดเลยครับ โอ้โห สายของอลงกรครับ ลูกพุ่งน่ากลัวมากครับพุ่งมาเป็นจรวดเลยแต่ว่าติดไซส์หนีเสาไปแบบ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่0-0นะครับโดยที่
เปิดโค้งมาตรงนี้ได้โมงแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เนี่ยครับอย่างที่บอกเจาะไม่ได้เนี่ยต้องมาเน้นลูกตั้งเตะนะครับแล้วโยนแม่นเหลือเกินครับทางด้านสกรทองเหลา เป็นทศพลลาเทศนะครับเขก 1-1 เข้าไปครับ1-0
โอ้ลูกสำคัญครับ เมืองทองมาได้ประตู นำในช่วงต้นครึ่งหลังครับ แล้วเป็นทศพลลาเทศครับที่ โขกเน้นๆเข้าไปครับประตูที่2ในฤดูกาลนี้ของทศพล
สโมสร เมืองทองยูไนเต็ดทำประตูได้โดย หมายเลข 3 ทศพล
แล้วก็มาล้อมวง
ลาเทศ
ฉลองกันครับ ดูดัสกรเปิดโค้งเข้าหาศีรษะของทศพลเลยนะครับไม่มีใครขึ้นเบียดครับ โอ้ประกบตัวหลวมไปหน่อยครับศรีสะเกษ แล้วลูกวางของดัสกรก็ เปิดพุ่งได้ดีนะครับเลยทำให้โขกได้แรงเลยครับลูกนี้ทศพลกอดวินาวีไป ขึ้นประคองอยู่ห่างๆครับ เลยทำให้ โขกแบบเน้นๆเลยนะครับตรงตะข่ายไปเลยครับทศพล
คราวนี้เป็นกอค่าโยนซ้ายมาไม่ถึงครับพิมพ์ขึ้นได้ก่อนยิงติดแล้วยกโอ้โห ปัดเอาไว้ได้ครับ
ดีดลูกนี้แบบ
โอ้
ชิปของสันติราชอ้าวแต่ปัดแล้วผู้ตัดสินมองไม่ทันเหรอครับ เตะมุมก็ไม่ได้ครับศรีสะเกษ โอ้โหไม่ได้ประตูด้วยครับ
ดูภาพช้าครับเผื่อมันไม่โดนจริงๆครับ
อ๋อบอลมันกระเด้งมาโดนแขนก่อนแต่ดูว่าผู้ตัดสินปล่อยหรือเปล่า คิมดองจินมงแล้วไม่ขาดนะครับยิงจังหวะแรกเด้งขึ้นมาแล้วโดนมือตัวเองก่อนนะครับ
เปิดมาเสาแรกครับเกี่ยวมาแล้ว 1-1 โอ้โหสันติราชเตะไม่โดนอีกยังไม่พ้นอันตรายครับเข้าขวายิงติดบล็อก
จังแล้วครับแต่ว่า เหลี่ยมของธีรศิลป์เนี่ยได้เปรียบนะครับอยู่ข้างหน้าแล้วตัดครับตัดในนะครับตามสไตล์ถนัดครับ โอ้โห พอผู้ตัดสินมองว่าเป็นการฟาวล์ก็ต้องตามด้วยใบแดงนะครับ
คือจิ้มไปตรงๆก็ได้นะครับจิ้มไปตรงๆก็ได้ยิงครับแต่เนี่ยครับโอ้โหซื้อความได้เปรียบเลย ก็เสาที่กำแพงขวางอยู่แล้วครับ ปั่นโค้งแล้วโอ้โหเกือบได้ครับ เกือบมุดใต้คานครับ
โอ้โหฟรีคิกของดัสกรครึ่งแรกนี่ก็ ชนเสาไปทีนึงครับคราวนี้นี่จะมุดใต้คานแต่ลูคัสดาเนียลยังตามมาทันครับ ต้องปัดข้ามคานไปก่อน
เอกพันธ์ ให้มาตรงนี้แตะผ่านแล้วครับไปครับ แล้วให้มาตามช่องถึงปิยวัฒน์ช่องแคบแต่โอ้โหทศพลปาดหน้าได้ก่อนครับ ขึ้นมาครับทางด้านขวาครับบูบาโลไปเองครับแล้วยิง ใจคอจะเอายัดเสาแรกเลยครับ
ก็ยังปิดไม่ลงอยู่ดีนะครับลูกที่2ของเมืองทองครับ ยังตอกฝาโลงไม่ได้ ข้างในมีรออยู่2นะครับแต่เลือกดึงเข้าขวาแล้วเล่นมุมแคบครับหักไม่เข้าเองนะครับมิลานบูบาโลอันตรายนะครับตัวเองมีเหลืองแล้ว
นี่ถ้าแกล้งเตะยัดสักทีเนี่ยโอ้โหได้เรื่องเลยนะครับ สันติราชครับเปิดโค้งมาแล้วได้หมดจริงๆครับเข้าด้วยครับโอ้
อีกแล้ว
ลูคัสแดเนียลครับโอ้โหคราวนี้กวินโดนครับ
โอ้โหทำได้จริงๆครับลูคัสแดเนียลประตูประวัติศาสตร์อีกแล้วครับโอ้โหมงผ่านมือกวินธรรมสัจจานันท์เข้าไปครับศรีสะเกษตีเสมอเมืองทองเป็น1-1ได้ในช่วงทดเวลานาทีที่4ครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหนี่ผู้รักษาประตูจอมโขกจากอาร์เจนตินาครับ
โอ้โหเนี่ยครับโอ้สนามแทบแตกเลยครับที่เดินออกไปเมื่อกี้นี่กลับมาทันเปล่า
โอ้ใช่ครับผู้ชมที่เดินออกไปบางส่วนนี่ต้องบอกว่าพลาดลูกสำคัญเลยครับ
โอ้โห นี่ครับ ผู้ตัดสินบอกให้วิ่งกลับไปครับเกมจะได้เล่นต่อโอ้โห โอ้แล้วโขกดูเลยดูเลยดีกว่าครับ
เทค โอ้โหแล้วกวินครับบอลมันชิดตัวนะครับทิ้งตัวรับไม่อยู่ครับ แล้วไม่มีใครของเมืองทองเนี่ยคุมลูคัสแดเนียลตั้งแต่แรกเลยนะครับ โอ้โหแล้วบอลมันลงที่เขาพอดีเลยครับ เทคหน้ากรอบ6หลากดลงพื้นครับมงแบบเฉียบขาดจริงๆครับ
โอ้โห เอาครับ <laughs> ของเคยทำได้แล้วก็ทำได้ในเกมสำคัญด้วยแต่ยังไม่จบง่ายๆนะครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาเลยครับ โอ้โหใครจะเชื่อครับเนี่ยครับของแท้ครับโกงความตายแล้วครับ
โอ้โห3แต้มในมือเมืองทองเห็นครับหายไป2ครับโอ้ไปเลือกถอยไปเล่นเกมรับนะครับทั้งที่ศรีสะเกษเหลือแค่10คนนะครับแต่ว่ากลับมาแย่งแต้มได้ครับ โอ้โห ลูกมงของฮีโร่ครับผู้รักษาประตูลูคัสแดเนียลครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่4ครับ ทำให้ประตูขึ้นนำของเมืองทองจาก ทศพลซึ่งมงลูกเตะมุมนะครับนาที55เนี่ยไม่พอที่จะได้3คะแนนครับโอ้โหถึงกับ ร้องไห้เลยนะครับลูคัสแดเนียลครับ ปลาบปลื้มดีใจมากนี่คือวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งของทีมศรีสะเกษครับ
ถ้าจะฮึดจนไม่ตกชั้น นับหนึ่งจากเกมนี้ได้เลยครับกำลังใจมาแล้วครับ โอ้โห คือแฟนๆนี่แหมเชียร์ด้วยความเครียดมาตลอดทั้งเกมนะครับตลอด90นาทีโอ้แต่มาทดเวลาเนี่ยครับย่องขึ้นมาแล้วโขกอย่างเน่งเลยครับทำได้ครับ แบ่งกันไปครับ1-1เอาไปทีละแต้มหนึ่งครับก็ เรียกว่าสมศักดิ์ศรีทั้งคู่นะครับ
นี่ก็ทำให้ SCG เมืองทองครับ พลาดการที่จะแซงขึ้นนำเดี่ยวๆนะครับ เก็บเพิ่มได้แค่แต้มเดียวมี35คะแนนครับเท่ากับ BC เทโรศาสนะนะครับโดยที่ประตูได้ของเมืองทองเนี่ยมีมากกว่าเท่านั้นเองนะครับขณะที่ศรีสะเกษเองครับมีเพิ่มเป็น16คะแนนนะครับจาก17เกม